เอา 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 ปีนซะเนาะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สบายดีพี่น้องทุกคน เมื่อยคักนี่ อยู่มาแต่เทิงพู้น น้องพาโตนห้วยโตนฮ่อง โอ้ย เหี่ยกะเหี่ยนี่ทุกคน นี่หนักกะหนัก เมื่อยแฮง มื้อนี้มื้อที่ 5 แล้ว ออนบ่ได้ลงคลิป 2 มื้อแล้ว เพราะว่าเมื่อย เมื่อยกับการเฮ็ดนา แดดกะแฮงคักทุกคน นี่เริ่มมาแล้ว แดด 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 แดดฮ้อนหลายจนว่าปวดหัวทุกคน เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเลยทุกคน งามแฮง ดำนากะได้ดูดเอาทุกคน กำลังดูดน้ำอยู่ มันแห้งแล้ง เบิ่งขี้ดินเลยทุกคน เป็นหลักฐานพยานเลย ขี้ดินขาวโกนโพน จะเฮ็ดใดแม่อยากดำไฮ่ใหญ่ให้มันแล้ว โอเคทุกคน เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งไฮ่ใหญ่ ปรีด นี่ เฮาจะดำตัวนี้ทุกคน กำลังดูดน้ำอยู่พู้น ดูดอยู่พู้น เมื่อย นี่ บรรยากาศยามมื้อเช้าน่ะดีดีทุกคนนี่ อันนี้บ่แม่นนาออนเด้ นาคนอื่นนะ <laughs> ที่เขาดำแล้วนะ บรรยากาศยามมื้อเช้าทุกคน ฝนบ่ได้ตกเด้ เบิ่งขี้ดินโลด
แต่งฝนเอง
แต่งเองฝนก็ได้ ฝนน่ะแต่งเอาเอง สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลูกชาวนา วันนี้เพิ่นนี่ล่ะ พาออนลงมาแล้วนะ พาแบกอันนี้ลงมา โอ๊ย เมื่อยแฮงทุกคน บรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้ โคตรดี พุ้นมาแต่เทิงพุ้นเด้ทุกคน อยู่มาแต่เทิงพุ้น เห็นหลังคาเฮือนบ่
สุดตา
สุดหูสุดตาน้องว่ะ เมื่อย เบิ่งเอาโลดพี่น้อง ไกลแฮง นี่ล่ะ เกิดเป็นลูกชาวนา ต้องทน โอ้ บรรยากาศงามอีหลีทุกคน ดูดน้ำมาแต่ห้วยพุ้นเด้ทุกคน เพื่อจะมาดำนาไฮ่นี้ ไฮ่ใหญ่ๆ นี่ทุกคน ปื้อ ไฮ่ใหญ่อีหลี พู้น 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 ไป เฮาไปเบิ่ง ไปเบิ่งเขาดูดน้ำนะคะ สิพาย่างเลาะ โอเค พาย่างเลาะไปเบิ่งวิธีเพิ่น ເຮັດນ້ຳຝົນເອງ ນ້ຳບໍ່ມີກະດັດແປງໃຫ້ມີນ້ຳ. ເມື່ອຍໃຫ້ທຸກຄົນ. ສຽງຈັກຕຶດໆໆ ມາດູດແລ້ວມື້ວານນີ້ ຈັກເພິ່ນຕາຍ. ປ່າເຫັດເດ້ທຸກຄົນ ເຫັດກໍ ເຫັດປວກຕາບອອກນີ້ກໍມີແຕ່ປ່າເຫັດເດ້ທຸກຄົນ. ເນຍ ແຕ່ເຊົ້າເລີຍອອນ ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງອັນນີ້ແລ້ວ ຊິໃຫ້ເບິ່ງວິທີເພິ່ນກິນເຂົ້າຂອງຄົນເຮັດໄຮ່ເຮັດນາທຸກຄົນ ຂອງຊາວນາ ກິນເຂົ້າຍາມມື້ເຊົ້າ. ດູດນ້ຳຫ້ວຍເດ້ທຸກຄົນ. ບໍ່ແມ່ນງູ ສາຍນ້ຳ. ນ້ຳຫ້ວຍ ໄປລົງຫີນເຮົາ. ໂອ້ ໂອ້ ລົ້ມ ລົ້ມ. ພະລາດນີ້ກໍຢາກຫົວຢູ່ນະທຸກຄົນ. ເບິ່ງບັນຍາກາດ ບັນຍາກາດແບບວ່າສຸດຍອດເລີຍທຸກຄົນ ໃນຫ້ວຍ ເຂົາຕຶກປາເດ້ທຸກຄົນ ໝ່ອງນີ້. ນີ້ໝ່ອງເພິ່ນດູດ ດູດນ້ຳຂຶ້ນໄປໃສ່ໄຮ່ນາ ນ້ຳຫ້ວຍ. ໂອ້ ຫ້ວຍ ບັນຍາກາດດີໆ ທຸກຄົນ. ໂອ້ ນ້ຳມັນກະແພງ ນ້ຳກະໄດ້ດູດ ທຸກຄົນເອີຍ. ເບິ່ງຫີນງາມໆ ຖ້າຝົນຕົກກະນ້ຳມາກຫຼາຍ ນ້ຳມາບັກຫຼາຍໜຶ່ງທຸກຄົນ. ຕັກຂຶ້ນ ໝ່ອງເຂົາຫາເຫັດນະທຸກຄົນ.
ออนก็เคยมาหาเห็ดอยู่ มันรั่ว เปียกไปเลย โอ้ พวน สบายคัก นั่งถ่า แม่ก็มาแล้วทุกคน หิ้วถุงข้าวถุงหยัง ฮะ เบิ่ง น้ำดูดขึ้นมาทุกคน นี่ เดี๋ยวก็ไถนาดำได้บัดนี้ นี่ โอเคทุกคน ให้น้ำพอนี่เพิ่นไถแล้วก็ดำๆ นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเพิ่น วิธีเพิ่นกินข้าวกันจักหน่อยทุกคน นั่งเฝ้าเห็ดทุกคน ออนว่าป่านี่ป่าเห็ดเบิ่ง นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ เอ้า มีเห็ดออกอีหลีทุกคน มันต้องออกแน่นอนเลย นี่ ว้าว เห็ดกำลังสิออกตัวนี้น่ะ นี่ทุกคน ว้า เฮาต้องหา นั่งดูดน้ำไป เห็นเห็ดทุกคน เก็บปี วิธีเก็บเห็ด
มีเนาะ
มีได้เนาะ บ่มีเสียมเลยทุกคน โอ้ งามแฮงทุกคน จุ่มที่สอง เออ เห็ดเพิ่นอยากออกเด้ ฮ้อนอ้าวปานนี้เนาะ ขุดเบิ่งดูเถอะ เถอะบ่มีแถวนี้ เห็ดตาบแม่ จริง สวยจังเลยค่ะ เอ้า กล้าออกนะ สองอันก็ออก เออ มื้ออื่นอาจจะออกเลยแถวนี้ เบิดแล้วล่ะ นั่งต่อ เมื่อย เห็ดตาบ เนี่ย คนเอาเขามาส่ง มีเห็ดเลย และแล้ว กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ເນຍ ໝ່ອງກິນເຂົ້າເພິ່ນ ປິກນິກກາງທົ່ງນາ ນ້າສາວວ່າກິນເຂົ້າເດີ. ນີ້ລະທຸກຄົນ ກິນເຂົ້າແລ້ວຕ້ອງດຳນາ ບັດນີ້ແດດໆ. ປີ້ງໄກ່ກັບຕຳຖົ່ວ.
ນີ້ຕົ້ມໄກ່ນີ້ ແຈ່ວນີ້ມີຕ້ອງເອົາ ກິນໂຊກັນກິນໂລດເດີ. ໄປເອົາຢາໃສ່ອັນກະປຸກກ່ອນ ນ້ຳຫ້ອຍໜ້ອຍນີ້ ກິນ ພາກັນກິນ.
ນີ້ ມາກິນເຂົ້າທຸກຄົນ ມີລູກຊີ້ນ ມີຕຳຖົ່ວ ຕົ້ມໄກ່.
ພໍ່ກິນເຂົ້າ.
ກິນເຂົ້າເດີທຸກຄົນ. ນີ້ ນີ້ເບິ່ງເພິ່ນຊິກິນເຂົ້າ. ນີ້ ວິທີກິນເຂົ້າຂອງຊາວນາທຸກຄົນ. ພາກິນເຂົ້ານ້ອງສາວ ແຊບບໍ່ພີ່? ແຊບພຸ້ນນະ. ເບິ່ງແດດອອກມາທຸກຄົນ ຊິດຳນາໄດ້ບໍ່ນໍ? ຮ້ອນອີ່ຫຼີ. ກິນແລ້ວແລ້ວທຸກຄົນ ເນຍ ແລ້ວຄົນໜຶ່ງ ຄົນສອງໄປແລ້ວ ອີກຄົນໜຶ່ງໄຖນາແລ້ວທຸກຄົນ. ມາເດີກິນເຂົ້າທຸກຄົນ. ໂອເຄເນາະ ຂໍອະນຸຍາດກິນເຂົ້າກ່ອນທຸກຄົນ. ຄລິບນີ້ຂໍຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ນະທຸກຄົນ. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ຝາກຕິດຕາມນຳເດີທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ.